ติดตามกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตอำเภอทุ่งสงนะคะ ซึ่งอยู่ที่กลุ่มต่อยอดร้านเครื่องแบบและร้านเครื่องหมายข้าราชการบ้านศรีสุนทรหมู่ที่ สิบเอ็ด อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้ก็มีทั้งผู้นำแกนนำและก็สมาชิกให้การต้อนรับนะคะ ขออนุญาตที่จะให้ทุกท่านได้แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีมากมวลค่ะ เป็นสมาเป็นประธานของกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สุดารัตน์ พันธเสนนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สุธารินพรหมเมตตานะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้วตาตาแก้วค่ะ เป็นกรรมกรรมการหมู่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ปราณีรัตนบุรี หัวหน้าคณะขับเคลื่อนกองทุนบทบาทสตรีตำบลกะปางค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดรุณีเทพคงนะคะ เป็นพัฒนากรรับผิดชอบตำบลกะปาง
ร้านกิจการนะคะว่ามีความเป็นมายังไงค่ะ
ค่ะร้านกิจการของเรานะคะความเป็นความเป็นมาอย่างแรกก็คืออ่าในค่ายเราอะค่ะก็จะมีอ่าทหารนะคะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรประชากรกำลังพลหลักของในค่ายอะค่ะเราก็เลยได้มีความคิดริเริ่มอะค่ะที่จะตัดชุดเครื่องแบบข้าราชการและก็อ่าของอ่าทหารนะคะแล้วก็อ่าต่อมาก็ได้คิดว่ามีเมื่อมีเครื่องแบบแล้วก็ต้องมีเครื่องหมายอะค่ะ เครื่องหมายของข้าราชการทหารนะคะโดยโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะของของทหารเนี่ยค่ะก็คือการแต่งกายของทหารค่อนข้างที่จะเป๊ะแล้วก็เรียบร้อยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นทรงผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนบ่อยเพราะว่าจะเก่าไม่ได้ค่ะก็เลยมีความคิดริเริ่มตรงนี้ค่ะที่จะ ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะจำหน่ายแล้วก็ ผลิต
ตะกี้นะคะจากที่เดินไปเยี่ยมชมร้านนะคะก็มี อุปกรณ์วัสดุนะคะ ที่ทางร้านทำเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะของทางร้านนะคะที่ที่ทางร้านได้ได้ทำเองก็อย่างเช่นอ่า ที่ใกล้จะถึงอ่าเร็วๆนี้ก็วันกองทัพไทยค่ะวันกองทัพไทยก็จะมีแผงเหรียญค่ะเขาเรียกว่าเป็นแผงเหรียญที่ระลึกค่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะติดอ่าบางคนก็อ่าได้รับพระราชทานอ่าเหรียญพิทักษ์เสรีชนคนที่ออกสนามก็จะมีเหรียญอ่า ราชการชายแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเขาได้เหรียญมาแล้วก็สามารถที่จะเอามาเข้าแผงเหรียญกับทางร้านได้ค่ะแล้วก็ทางร้านนะคะยังผลิตแพรแถบค่ะแพรแถบแพรแถบย่อค่ะแล้วก็ มีป้ายชื่อของข้าราชการนะคะตรงนี้ก็คือทางร้านได้ผลิตเองค่ะ
อืมค่ะแล้วมีจักรเนาะมีจักรที่มีปักมีเย็บอะไรเองด้วยใช่ไหมคะ
เครื่องหมาย
ใช่ค่ะ จักรนะคะก็จะมีจักรปักคอมพิวเตอร์ค่ะในเมื่อในเมื่อเรา ตั้ง ผลิตชุดเครื่องแบบออกมาแล้วอะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นชุดเขาเรียกชุด ชุดอ่อนของทหารนะคะ เป็นกากีแกมเขียวค่ะ ก็จะใช้เครื่องหมายแบบชุบโลหะค่ะ แต่ถ้าเป็นชุดฝึกอย่างด้านหลังเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้วิธีการปักเอาค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องปักครอบคลุมค่ะ
เรื่องเรื่องรายได้อะค่ะ รายได้ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าประจำรายได้ในแต่ละเดือนนะคะ
ค่ะ รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทค่ะ ในแต่ละเดือนค่ะ
หักค่าใช้จ่ายยังคะ
ของ อ่ายังไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ
อ่า ก็ต้นทุน
ค่าใช้จ่าย ค่ะ
ต้นทุนหักค่าใช้จ่ายก็จะมีกำไรอยู่ประมาณเดือนละเท่าไหร่
ค่ะ ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ได้นะคะ
อืมค่ะนะคะที่ทางกลุ่มเสนอขอไปที่จะขอรับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะก็ขอไป
ทุกเดือนค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะอันนี้เอามาต่อยอดร้านเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ่าก็ซื้อพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อพวกอุปกรณ์ในการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็เป็นพวกเครื่องหมายที่ใช้ประดับ
อืม
อยู่ในตำบลเดียวกัน แต่ว่าคนละหมู่บ้าน แต่ว่าได้เข้ามาเยี่ยมเยียนเยี่ยมเยียนกลุ่มอยู่ ก็เห็นการดำเนินงานของเขาไปได้ดี ผลผลิตกำไรก็มีการจัดสรรปันส่วนมีการทำบัญชีเรียบร้อยค่ะ
คงจะไม่มีปัญหาค่ะ
สามารถชำระคืนได้อย่างแน่นอนค่ะ
สามารถสามารถ ชำระคืนได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอรับรองค่ะ
จะไม่ค้างเพราะว่าเขาจะมีเงินหมุนเวียนแล้วก็มาทุนที่ว่าจะเพิ่มมากขึ้นนะคะกำไรก็จะมากขึ้นด้วย